สวัสดีครับ ผม ไอ Service Engineer จาก HisenseVRF นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเรื่อง Alarm Code ศูนย์หนึ่ง นะครับ ถ้าเกิด Alarm Code ศูนย์หนึ่ง ขึ้นมาเนี่ย เราจะต้องเช็คอะไรบ้างนะครับ อ่า เรามาทำความเข้าใจ Alarm Code ศูนย์หนึ่ง กันก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับ ถ้าเกิดมีน้ำอยู่ในคอยล์เย็นของเรานะครับ แล้ว float switch มันทำงานเนี่ย ถ้าเกิดมันทำงานน้อยกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาทีครับ จะไม่เกิด Alarm Code ขึ้นครับ จะเป็น ดี หนึ่ง เท่ากับ ศูนย์หนึ่ง ดี หนึ่ง เท่ากับ ศูนย์หนึ่ง ก็คือเป็น Stoppage Code ศูนย์หนึ่ง นะครับ ถ้าเกิด Float Switch ทำงานมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาทีขึ้นไปนะครับ จะกลายเป็น Alarm Code ศูนย์หนึ่ง ครับ แล้วก็จะโชว์ ดี หนึ่ง เท่ากับ ศูนย์สอง นะครับ โอเค คราวนี้เราจะมา check process กันละ ก็คือขั้นตอนในการตรวจสอบนะครับ ให้เช็คว่าคอยล์เย็นเนี่ยมันมีน้ำหรือไม่มีนะครับ ถ้าเกิดมี หนึ่ง เลยให้เราเช็ค drain pipe นะครับ ท่อท่อน้ำทิ้งนะครับ สอง เช็คปั๊มน้ำนะครับ ถ้าเกิดไม่มีน้ำนะครับ ให้เช็คนะครับ หนึ่ง ให้ลองเสียบ float switch ใหม่อีกทีนึงครับ สอง ให้เช็ค float switch นะครับ ว่ามันเสียหายหรือเปล่านะครับ โดยการเช็คจากมัลติมิเตอร์นะครับ เช็คความต้านทานของมันนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนว่าวิธีเช็คเช็คยังไงนะครับ สาม ให้ลองเปลี่ยน พี ซี บี ดูนะครับ โอเค เรามาดูการเช็คปั๊มน้ำมันก่อนนะครับ ว่าเช็คยังไง ก็คือถ้าเกิดเราเช็คปั๊มน้ำแล้วได้ความต้านทาน สามร้อยสี่สิบ โอห์มนะครับ แสดงว่าท่อมันอาจจะตันนะครับ ท่อฐานน้ำทิ้งอาจจะตัน ให้ลองตรวจสอบดูนะครับ แต่ถ้าเกิดความต้านทานนะครับ เป็นศูนย์หรือว่าเป็น โอ แอล นะครับ แสดงว่ามัน overload ก็คือปั๊มน้ำนะครับ มีการเสียหายนั่นเองนะครับ โอเค เรามาดูการเช็คปั๊มน้ำกันนะครับ ให้ปรับมัลติมิเตอร์ไปนะครับ ที่วัดความต้านทาน แล้วก็จิ้มไปที่ขั้วของมันนะครับ ถ้าเกิดอยู่ใน range สามร้อยสามสิบเก้า สามร้อยสี่สิบ อย่างเงี้ยครับ แสดงว่าปั๊มน้ำปกตินะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้ามันโชว์ overload นะครับ ก็แสดงว่าปั๊มน้ำมีปัญหาแล้วนะครับ ต่อมานะครับ วิธีการเช็ค float switch นะครับ มาดูกัน ตัวสีขาวนี้จะเป็น float switch หรือเรียกในภาษาไทยว่าลูกลอยนะครับ มันทำหน้าที่อยู่ในเป็นตัวทำหน้าที่เช็คระดับน้ำของฐานน้ำทิ้งนะครับ ทำหน้าที่ขึ้นลง ถ้าเกิดมันลงอยู่ก็แสดงว่าน้ำในฐานน้ำทิ้งน้อย แต่ถ้ามันขึ้นไปจนสุดแสดงว่าฐานน้ำทิ้งเต็มนะครับ เนี่ยครับ มันจะยกตัวขึ้นยกตัวลงได้นะครับ ส่วนสีฟ้าสีน้ำเงินนี่จะเป็นแจ็คของ float switch เลยนะครับ ให้เราจิ้มไปที่ขั้วของมันนะครับ ปรับมัลติมิเตอร์ไปที่ตัวสัญญาณนะครับ ตัวสัญญาณเนี่ยครับ ให้เราจิ้มไปที่ขั้วของ float switch นะครับ จะสังเกตได้ว่าเราจะได้ยินเสียงสัญญาณมันเตือนนะครับ แล้วก็สังเกตดูที่มัลติมิเตอร์จะโชว์หนึ่งโอห์มนะครับ แสดงว่าระดับน้ำในถาดน้ำทิ้งเนี่ยไม่ได้เต็ม หรือว่า float switch เนี่ยยังไม่ได้ดันตัวขึ้นไปด้านบนสุดนะครับ อ่า สังเกตไหมครับ ถ้าเกิด อ่า float switch เนี่ยดันตัวขึ้นไปสุดนะครับ มันจะโชว์ มัลติมิเตอร์ของเราจะโชว์ โอ แอล โอ แอล ก็คือ Overload นั่นเอง หมายความว่าถาดน้ำทิ้งเนี่ยตอนนี้เต็มแล้วครับ ให้เราทำการเช็คถาดน้ำทิ้งต่อไปนะครับ ว่ามีส่วนไหนตันบ้างหรือเปล่า หรือว่าปั๊มน้ำมีความเสียหาย ปั๊มน้ำไม่ทำงาน ปั๊มน้ำตัน หรือว่าท่อน้ำทิ้งตันนะครับ ให้ลองเช็คส่วนนั้นดูนะครับ เป็น step ถัดไปครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ